ครับสวัสดีครับ ก็พบกับผมอีกแล้วนะครับยูนะครับ ก็วันนี้มาแปรรูปนะครับ มาแปรเลื่อยแปรรูปไม้เป็นเป็นงานก่อสร้างนะครับ ซึ่งผมได้ เลื่อยไปวางส่วนแล้วนะครับ ประมาณเจ็ดร้อยนิ้วนะครับที่ ที่เลื่อยไป ก็วันนี้มาเก็บตกอีกท่อนหนึ่งนะครับ เนื่องจากไม้ที่ผมเลื่อยไม่พอนะครับ ก็พบกับไอ้ คุณปูสีน้ำเงินดำเช่นเคยนะครับ เครื่องนี้ก็จะใช้ในการผ่าไม้ต่างๆนะครับ ไม้แผ่นใหญ่ของสยามกีตาร์วูดนะครับ ก็จะอยู่กับอ่าศูนย์ ไอสตินศูนย์เจ็ดศูนย์นะครับ ก็ติดตั้ง อ่า บาร์ สามสิบสามนะครับ คู่ คู่ประจำตัวผมนะครับ ก็ อ่าวันนี้มาแปรรูปไม้นะครับ อ่าแล้วก็จะมาพูดให้ฟังนะครับว่า อ่าการทำไม้ที่ถูกต้อง มันเป็นยังไงนะครับ ก็คือ อันดับแรกถ้าเรา ล้มไม้นะครับล้มไม้ก็ต้องรอให้ เปลือกเขาแห้งสนิทก่อนนะครับ แล้วก็ให้เขาคายน้ำ ให้ ให้แห้งก่อนนะครับ อย่างเปลือกอ่ะกระเทาะเปลือกแบบนี้นะครับ เปลือกกระเทาะมาแล้ว ก็ให้เขาคายน้ำให้เรียบร้อยหมดนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้นะครับ อย่างน้อยอ่าสี่เดือนนะครับ ขั้นต่ำ สี่ แต่ว่า ถ้าให้มันชัวร์เลยก็เล่นเป็นปีนะครับ ไม้จะเลื่อยยากนิดนึง แต่ว่าจะมีความเขาเรียกว่าไม่แตกนะครับ ก็คืออ่าที่เห็นบ้านเรานะครับ ก็คือล้มวันนี้ อ่าล้มไม้วันนี้ก็คือพรุ่งนี้ถือว่าวันนี้นะครับ แปรรูปเรียบร้อยแล้ว พอแปรรูปเรียบร้อยมันยังไม่แตกนะครับ พอแล้วเอามา เอามาแปรรูปเอามาแพ็คเอามาโพสเอามารูปน้ำขายสีจะสดสวยอยู่นะครับ รูปน้ำขายแล้วก็ อ่าขายพอเราซื้อมานะครับ สมมติว่าผมเป็นผู้ซื้อนี่คือซื้อมาแล้วเสี่ยงมากนะครับไอ้พวกไม้แก่นต่างๆนะครับ ก็คือเสี่ยงห้าสิบ ห้าสิบเลยนะครับ ว่าจะรอดไหมก็คือห้าสิบ ห้าสิบก็คืออ่าบางส่วนมันเป็น ไม่ได้ติดใจไม้นะครับ เช่นไม่ได้ติดใจไม้กลมๆอยู่นะครับ ตรงนี้ก็อาจจะรอดไปหน่อย อาจจะเป็นอ่าปีกมันนะครับ ปีกในส่วนนี้นะครับ ปีกมันปีกไม้ ก็จะรอดตัวไป แต่ว่าถ้าติดใจไม้ก็คือ อ่าด้วยความที่เขาเพิ่งตัดไม้มาแล้วก็พอเรามาเก็บปุ๊บมันคายน้ำนะครับคายน้ำอย่างรวดเร็วคายออกทั้งสี่ด้านเลย แล้วทีนี้ก็ แตกนะครับ เหี่ยวแตกอย่างพวกอ่า black and white ก็ลืมอะไรพวกนี้นะครับ เหี่ยวหดนะครับ บิดตัวหมดนะครับ ต้องเก็บอย่างดีมากถึงจะรอดนะครับ ก็คือมันผิดมาแต่อ่าตั้งแต่ต้นทางนะครับ ผิดตั้งแต่ต้นทางก็คือล้มไม้แล้วก็แปรรูปเลยเขา เขาจะไม่อ่าเรียกว่า ไม่อ่า ทิ้งไม้ไว้นะครับ อย่างสมัยก่อนนะครับ ที่เป็นพวกต้นสักสักทองต่างๆนะครับเขาจะการ เขาจะการโคนไว้นะครับ บริเวณโคนเขาจะเอาเปลือกออกนะครับ เปลือกออก แล้วทิ้งไม้ไว้หนึ่งปีนะครับ ถึงจะมาล้มไม้ไม้จะออกสีทองสวยงามมากครับ เดี๋ยวนี้สักทองมันไม่ออกสีทองเพราะอะไร เพราะว่าอ่ะเลื่อยวันเดียวนะครับแปรรูปวันเดียวเลยเขาจะไม่เอาเปลือกออก แล้วก็ทิ้งไม้ให้มันแห้งแบบนี้นะครับ ถึงมาเลื่อยนะครับ แบบนั้นจะได้สักทองแล้วก็ไม้ต่างๆสีจะจะสวยงามนะครับ แล้วก็ไม้ไม่มีความแตกนะครับ อย่างอ่ะพวกโรงงานใหญ่ ๆเขาบางครั้งเขาจะเอาเป็นท่อนเลยนะครับ ไปไปวางไว้เป็นท่อนสูงยาวๆเลยนะครับอ่าเป็นท่อนสูงสิบ สิบห้าเมตรนะครับเทเลอร์นะครับ ยาวประมาณเทเลอร์ ไปตั้งไว้นะครับ นานกว่าจะเลื่อยนะครับ แต่ที่เขาขายไม้กันทั่วไปนะครับ เลื่อยวันนี้นะครับพรุ่งนี้ขายแล้วนะครับ แตกนะครับ แตกแตกส่วนส่วนใหญ่เอามาเก็บแล้วแตกไม่มีเหลือครับ บางครั้งขึ้นชิ้นงานแตกกลางอากาศเลยนะครับ สำหรับอานกีต้านะครับ ฮานด้ามันอะไรก็ใช้ไม่ได้นะครับ เอามาทำแล้วมันแห้งแล้วมันหลวมนะครับ มันแตกนะครับ พวกพานท้ายต่างๆ ที่เอาไปซื้อ มาลิดพยุงอะไรพวกนี้ เอามาทำรีบทำด้วยนะครับด้วยความที่เอามาเก็บไม่กล้า รีบทำรีบส่งลูกค้าก็ เละครับไม่เหลือนะครับ ก็ อ่าด้านหลังที่เห็นอยู่ก็คือมะปริงนะครับมะปริงวัดรอบอ่า สองร้อยนะครับไปดูมะปริงหน่อยมะปริงอายุร้อยกว่าปีนะครับ รอบก็ สองร้อยนะครับ ก็ได้ทำการจีบไปแล้วนะครับ ตอนนี้สูงประมาณอ่าสิบห้าเมตรนะครับ สูงมาก จีบไว้ก็ต่อรองกันนิดนึงด้วยความที่อ่ะไม้มันมีเขาเรียกว่า อ่ามีกวงไส้ในกวงนะครับ ก็เลยอ่าไม่กล้าซื้อแพงๆเพราะว่า อ่า พูดง่ายๆก็คืออ่าเอาขี้เกียจเอาไปทิ้งนะครับ เพราะว่าด้วยความที่ราคาแพงนะครับ ก็ อ่าบอกมาหมื่นห้าผมก็ต่อไปหมื่นนึงนะครับ บอกไม่ไม่ไม่กวง มีตาปูด้วยนะครับ ตาปู อ่า พวกนี้ก็น่ากลัวมากนะครับ ก็โตมากนะครับรอบอ่าสองคนโอบนะครับ ขนาดถังสองร้อยลิตร ก็วัดรอบสองร้อยก็ อ่า ถ้าไม่ถ้าไม่เอาอ่าเขาเรียกไม่เอาอ่าแก่นอย่างเดียวก็เป็น quarter saw ได้พอดีเลยนะครับฝ่าต้นต้องเท่านี้นะครับ ถึงจะเป็น quarter saw แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ได้นะครับ ต้องต้องวัดรอบประมาณสองร้อยนะครับให้ดูอีกรอบหนึ่งครับ ใหญ่มาก โตเลยครับ ก็วันนี้ฝาซาเล้งมาเหมือนเดิมกับศูนย์จุดศูนย์นะครับ คุณปู่แล้วก็ซาเล้งแล้วก็ฝนตกเลยด้วยผมก็เลื่อยกลางฝนนะครับ ไม่เกี่ยว เลื่อยเราแรงนะครับ เราแต่งมาดีนะครับ ไม่ต้องกลัวเลื่อยกลางฝนไปเลย ก็เดี๋ยวก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับ ให้ดูไม้ก่อนนะครับ แล้วก็พูดคุย ก็พูดติดๆขัดๆหน่อย ด้วยความที่ เหนื่อยนะครับ เหนื่อยมาก ก็ไม่ได้ขึ้นแท่นวงเดือนนะครับ ก็ อ่าเลื่อยแปรรูปมือล้วนๆนะครับ ก็วันนี้ให้ดูกัน อ่าโดยประมาณก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไป ก็วันนี้ก็ ขอบคุณเหมือนเดิมนะครับ ทุกท่านที่ติดตามเพจติดตามช่องนะครับ สวัสดีครับ